เตรียมกลับมาสร้างความคึกคักให้กับวงการธุรกิจอุตสาหกรรมความงามกันอีกครั้งนะคะ หลังได้รับกระแสตอบรับและก็ความนิยมเป็นอย่างมากในปีที่ผ่านมาสำหรับงาน COSMOPROF CBE ASEAN นะคะที่จัดโดย โบโลองย่าแฟร์ อินฟอร์มา มาร์เก็ต และ ช่างไฮ้ ไบ่เหวิน เอ็กซิบิชั่น ซึ่งในปีนี้นะคะงาน COSMOPROF CBE ASEAN สองพันยี่สิบสาม จะถูกจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก มิถุนายนนี้ณศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะพร้อมขยายพื้นที่จัดแสดงสินค้าเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตารางเมตร รองรับผู้เข้าร่วมจัดแสดงงานมากกว่า หนึ่งพัน แบรนด์จาก สิบห้า ประเทศ รวมไปถึงกรุ๊ปพาวิลเลียนจากอีก เจ็ด ประเทศนะคะ โดยได้มีการจัดงานแถลงข่าวความพร้อมในการจัดงานไปเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
ก็สำหรับการจัดงานในวันนี้นะครับก็เป็นงานแถลงข่าวนะครับที่เรา เริ่มต้นในการโปรโมทงาน COSMOPROF CBE ASEAN นะครับซึ่งจะจัดในวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด นะครับกันยายนนี้นะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับโดยภาพของงานในปีนี้นะครับต้องต้องเรียนว่า เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับงานขยายเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในแง่ของ พื้นที่การจัดงานนะครับสิ่งที่สองที่ตามมานะครับก็จะพบกับผู้ประกอบการนะครับหลากหลายนะครับทั้งประเทศไทยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากต่างประเทศนะครับเรามีพาวิเลียนพิเศษมาจากหลากหลายประเทศนะครับ ร่วมเจ็ดประเทศนะครับท่านจะได้เห็น product จากทางด้านอิตาลีนะครับโปแลนด์ฝรั่งเศสญี่ปุ่นเกาหลีนะครับแล้วก็ product จากทางด้าน กลุ่มของประเทศไทยเราด้วยนะครับโดยงานทั้งหมดเนี่ยจะมีผู้ประกอบการเข้าร่วมนะครับมากกว่าพันบริษัทนะครับเราคาดหวังว่านะครับว่างานนี้เนี่ย จะมีคนเข้าชมงานเนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คนนะครับจาก หกสิบ ประเทศ เรียกว่าบนพื้นที่ที่เรามีนะครับ ผู้เข้าแสดงออกงานนะครับเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก ห้าร้อย บริษัทเป็น หนึ่งพัน บริษัทนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการชั้นนำนะครับทั้งไทยและต่างประเทศนะครับก็เข้ามาร่วมงานนี้นะครับถือว่าเป็นงานสำคัญนะครับยกระดับอุตสาหกรรมความงามของเราเนี่ยนะครับให้เป็นที่ รู้จักกันทั่วไปในกลุ่มในประเทศ ในอาเซียนนะครับโดยเฉพาะ visitor ที่เราจะเชิญเข้ามาชมในงานนะครับเราจะจับกลุ่มเราเรียกว่า hosted buyer นะครับเชิญผู้ประกอบการนะครับจากทางด้านกลุ่มอาเซียนและประเทศอื่นๆนะครับเข้ามาเป็น ผู้เข้าชมในงานนะครับ แล้วเราก็จะจัดทางด้าน Business Matching นะครับ พบผู้ประกอบการทั้งในไทยและต่างประเทศในงานนี้นะครับ ส่วนโซนต่างๆที่มีในงานนะครับ นอกจากทางด้านการแสดงสินค้าแล้วเนี่ยนะครับ เรายังมีกิจกรรมต่างๆ เข้ามาร่วมเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวทางด้าน Cosmo Talk นะครับ เรานำผู้เชี่ยวชาญทางด้านความงามนะครับ จากในและต่างประเทศนะครับ มามาพูดมาบอกกล่าวมาถึงในเรื่องของการดำเนินธุรกิจให้กับผู้ประกอบการในประเทศฝั่งนะครับ ในเรื่องของตัว Beauty Tech นะครับ เทคโนโลยีต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับในแง่ของนวัตกรรมเนี่ยก็จะมีshowcase เข้ามาในงานนี้ด้วยนะครับ Medical Beauty นะครับเรื่องของสปาความงามต่างๆ ก็เป็นจุดที่เราจะมีshowcase เนี่ยนะครับเข้ามาชมมานำเสนอให้กับผู้ประกอบการทั้งในและต่างประเทศให้รับทราบในงานนี้ครับ
ปีนี้นะคะหรือว่าปีก่อนเนี่ยก็มีส่วนร่วมมาตลอด เพราะว่างานลักษณะนี้เนี่ยเป็นงานที่เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการรายเล็กนะคะซึ่งมีทุนทรัพย์น้อยเนี่ยสามารถที่จะโกอินเตอร์แล้วก็เป็นการแสดงถึงศักยภาพความสามารถของ การผลิตเนี่ยของคนไทยเนี่ยสู่สายตาโลก มันเป็นโอกาสที่ดีที่สุด ถ้าหากว่าเรามีงานลักษณะอย่างนี้เนี่ยแล้วจัดให้ดีจัดให้เข้มแข็งเลยนะคะภาครัฐสนับสนุน มันจะเป็นโอกาสที่จะสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศนะคะแล้วก็ให้คนจากนอกโลกเนี่ยนอกนอกประเทศเราเนี่ย เมื่อไหร่ที่เขาคิดถึงเรื่องเอ่อสุขภาพความงามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาต้องคิดถึงประเทศไทย เพราะว่าราคาของเราเนี่ยมันไม่ได้แพงเกินไปนะคะประกอบกับนวัตกรรมของเราเนี่ย ซึ่งเรื่องของมาสที่มีการนิยมกันที่จะใช้มามามาแปะหน้าเนี่ยอย่างที่เราดูในหนังอะนะคะเราก็มีนวัตกรรมที่ทำเหมือนกับเป็นเป็นเหมือนกับเป็นแหลมๆอะค่ะเป็น เป็นเอ่ออะไรที่มันจะส่งต่อไปยังผิวนะคะลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันมีสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นในบ้านเราแต่มันยังไม่ได้มีการ พี อาร์ ที่ดีประเทศไทยเก่งไหมเก่งไม่งั้นเราครองครองความเป็น number one ของอาเซียนเนี่ยมาโดยตลอดไม่ได้ในเอเชียเราเป็นที่สามนะคะในโลกเนี่ย ranking เราก็อยู่แถวแถวสิบ นะคะซึ่งเรามีศักยภาพแต่ว่าสิ่งที่เราขาดหายคือการเป่าประกาศให้คนทั้งโลกเนี่ยแล้วแม้แต่คนไทยเองเนี่ยเชื่อมั่นในสินค้าของเราค่ะปีนี้คาดหวังมากเพราะว่าเรื่องของ Cosmoprof ที่เข้ามาประเทศไทยเนี่ยคือเป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะว่า Cosmoprof ไม่ได้มีทุกๆแห่งในโลกนะคะประเทศไทยเนี่ยเป็นแห่งที่ห้าในโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าการที่ประเทศไทยเราเนี่ยถ้าเราทำให้ดีๆประกอบกับอุตสาหกรรมเราเนี่ยซึ่งทำไมสภาอุตสาหกรรมเนี่ยต้องเข้ามามีบทบาทนะคะแล้วก็สมาคมผู้ผลิตเครื่องสำอางไทยเนี่ยต้องมามีบทบาทในงานลักษณะนี้อันนี้โดยตรง ได้ไปถึงกลุ่มอุตสาหกรรม ไม่ว่ารายเล็กและรายใหญ่นะคะของประเทศไทยค่ะ โตขึ้นค่ะ อย่างที่เมื่อเมื่อครู่นี้นำเสนอนั้น คือบอกว่าของประเทศไทยเราเนี่ยปี สองหนึ่ง มา สองสอง เนี่ยขยายตัวอยู่ที่ เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าในตลาดโลกเนี่ยขยายตัวแค่ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่ามาดู overall ต่อไปข้างหน้าเนี่ยตลาดความงามทั้งโลกเนี่ยมันจะโตอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เรายังโตอยู่ที่ เก้า ปี ปี ปีหน้าเรายังจะโตไปอีกนะคะ อย่าง อย่างปีนี้เนี่ยจะไปปี เอ่อ สองสาม ไป สองสี่ เนี่ยเราน่าจะโตได้อยู่ที่ เอ่อ เก้าจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ไล่ๆลงไปเรื่อยๆ ซึ่งก็ยังไงก็แล้วแต่มันก็ยังโตกว่าตลาดโลกที่เขาคาดการณ์ว่าจะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าโอกาสเราดี ก็ เอ่อ งานนี้เนี่ยนะคะ โดยเฉพาะในปีนี้เนี่ยเราจัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ถ้าใครก็แล้วแต่ไม่เคยไปเดินในงานต่างประเทศ เราเชื่อว่าสถานที่นี้เนี่ยไม่ได้ด้อยกว่าต่างประเทศเลยนะคะ ความสวยความงาม แล้วเวลาคุณเข้ามาในงานเนี่ยคุณจะลืมไปเลยว่าคุณอยู่ประเทศไทย ความรู้สึกนะคะ ฟีลลิ่ง และการแต่งบูธการอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะมีความสวยงาม แล้วก็เป็นการเชิญชวน เป็นการเปิดโอกาสให้คุณแทนที่คุณต้องเดินทางไปหาเสาะหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่จะมา เอ่อนำมาเป็น คุณอาจจะอยากจะขายเครื่องสำอางก็ได้ มันก็เป็นโอกาสของคุณที่จะเสาะหา หรือในบริษัทของคุณเนี่ย เอ่อกำลังมองหา เอ่อบางสิ่งบางอย่างที่จะมาเติมเต็มบริษัทคุณ มันก็ใช่ สำหรับคนซื้อมันก็เป็นโอกาส เพราะว่าเชื่อว่าในงานนั้นเนี่ยผู้ประกอบการนี่ก็พยายามที่จะดูแล้วก็ให้ราคาพิเศษพิเศษค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานนะคะ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมงานล่วงหน้านะคะ รวมถึงติดตามข่าวสารแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะคะของ cosmoprof c b e asean dot com ได้เลยนะคะ